ทำไมซานตาคลอสถึงเป็นผีอ่ะ
เพราะว่าซานตาคลอสเขาเขาว่าชื่อว่าผีซานต้า
ซานตาคลอสก็คือซานตาคลอสผีก็คือผีสิในน่าดูการ์ตูนเยอะไปเปล่า
ใช่ เพราะในโทรศัพท์มันมีมันมีผีซานตาคลอส
มีด้วยเหรอผีซานตาคลอสอ่ะ
ที่มันอยู่บนหลังคา มันที่มันตัวใหญ่
อ๋อเหรอ
ๆ มันตัวใหญ่ๆ แล้วแล้วมันทำท่าเหมือนกบ
ซานตาคลอสก็เป็นกบอีกเหรอ
<laughs>
ไปกันใหญ่แล้วนะน่าการ์ตูน
ไม่ใช่
การ์ตูนเรื่องอะไรเนี่ย
การ์ตูนเรื่องซานตาคลอสผี
เหรอ แล้วในน่าชอบดูผีเหรอ
ชอบ ก็อยากดูว่ามันคืออะไรไป
ดูอะไรที่มันสวยๆงามๆไม่ได้ทำไมต้องดูผีด้วย
<laughs>
โอเคซานตาคลอสสรุปซานตาคลอสเป็นกบด้วยเหรอ
ไม่ซานตาคลอสมันทำท่ากบ
ซานตาคลอสทำห้ากบอีกเหรอ
มันอยู่บนหลังคา มันก็ทำท่ากบไปแหละ
โอ้ไปกันใหญ่นะไปกันใหญ่นะ
ความสว่างต่างกันมากเลย
อืม
นี่ป๊าป๊ารู้ไหมว่า ผีผีอะมันจะผีเซนนะเขาอะมันมันจะมาจับเด็กดื้อ
อ๋อ เขาสอนคนใช่ไหมเขาสอนเด็กว่าถ้าเด็กดื้อเนี่ยเดี๋ยวซานตาคลอสจะมาจับเด็ก
เด็กดื้อคนโตอ่ะเขาชอบเด็กดื้อ
เออต้องดูอะไรที่มันมีประโยชน์แบบนี้น่ะ เออไม่ได้ไปดูแต่ผีอะไรก็ไม่รู้
ก็หนูชอบดูผีอ่ะ
ดูในไหนดูในมือถือหรือดูในโทรทัศน์
ในมือถือ
เหรอใครให้ดูอ่ะ
ก็ป๊าป๊าให้ดูไง
เหรอปาให้ดูตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
<laughs>
เราท่องโลกอินเทอร์เน็ตอีกแล้วเนี่ย เดี๋ยวไปเปิดให้ดูหน่อยเนี่ยป้าอยากเห็นนะซานตาคลอสผีหน้าตาเป็นไง
เย้
เออ ไปละกินข้าวก่อน
เย้เย้
บ๊ายบายยัง